วันนี้นะครับคือเป็นวันนี้จะทำคอนเทนต์ ขายต้นไม้ออนไลน์นะครับขายต้นไม้ออนไลน์นะครับซึ่งผมก็จะขายทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี เป็นส่วนมากนะส่วนมากจะเป็น Facebook นะครับที่ผมขายนะครับ พอดีวันนี้นะครับ เจอโพสต์ตามหาต้นไม้เป็นโพสต์แบบว่า ตามหาออมชมพูนะครับวันนี้ ผมก็เลยจะขายออมชมพูนะครับเดี๋ยวไปดูต้นไม้ที่เราจะขายกันครับไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเนาะ ไปดูกันครับต้นไม้ที่เราจะขายนี่ก็เป็นสวนนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ ลึกลับนิดนึงนะครับเป็นการจัดสวนของผมเองนะครับ โซนนี้ก็เป็นเฮริโคเนียนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนอนุบาล ต้นไม้นะครับที่เราเตรียมจัด แล้วก็เตรียมขายก็มีนะครับโซนนี้นะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูออมชมพูนะครับ โซนนี้ก็จะมี ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น pink spot pink spot ที่กำลังเลื้อย แล้วก็ออกมาเวลก็มีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เงินไหลมาชมพูนะครับแต่ยอดนี้รู้สึกว่าจะแบบ จะออกมาเบิลมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Pink Splash นะครับ Pink Splash Pink Splash นะครับ ส่วนออมชมพูก็มี ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับให้ชมแม่พันธุ์แบบ ไซส์ big ๆเลยนะครับเนี่ยฮะสวยมากนะฮะ เลื้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นเสานะครับ ยังไม่ได้เตรียมเสาเลยครับ ส่วนที่ขายก็มี มีกลุ่มนี้นะครับตัวนี้ก็ขายอยู่นะครับตัวนี้กระถางอ่า หกนิ้ว นะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นกระถางนะ เดี๋ยวเรามาเลือกนะครับกระถางไซส์สี่นิ้ว ที่พอจะ ขายราคาเบาๆได้เนาะ เอาแบบเอาแบบขายไม่แพงไง เอาแบบขายไม่แพงก็ ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้ใบยังไม่กลาง โอเคต้นนี้เหมาะนะครับต้นนี้เหมาะ ตั้งราคา เท่าไหร่ดีเนาะ อันนี้แสงแดดส่องมาพอดีเลย ตั้งราคาเท่าไหร่ดีเนาะ ขยับหลบแสงก่อนครับ ตั้งราคาที่สองร้อยเก้าสิบบาท โอเคสองร้อยเก้าสิบบาทเลย รวมส่งให้ด้วยครับต้นนี้ ตั้งราคาที่สองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ จัดส่งฟรี โอเคเดี๋ยวก็ถ่ายรูปโพสต์ ก็มีอะไรมากก็เตรียมป้ายตัวนี้เป็นป้ายชื่อของผมเองนะครับ เป็นป้าย Facebook BAO BAANNA นะครับแล้วก็มี เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายรูป เออ มันมีมันมี สัตว์ป่าเดินผ่านนะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวก็ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปลง แล้วก็เอาไปโพสต์ โพสต์ขาย ใต้โพสต์เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โพสต์ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เลือก เลือกรูปนะครับเลือกรูปแล้วก็ เลือกรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับทั้งเป็นภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอนะครับ ของต้นนี้นะครับแล้วก็โพสต์ขายไปนะครับ ก็เรื่องของขายแบบ ขายใต้โพสต์นะเขาเรียกขายใต้โพสต์ ก็บางทีก็ได้ขายบางทีก็ไม่ได้ขายนะครับเราแต่เราก็ เราก็ทำไว้นะครับเพราะว่าต้นไม้เรามีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงโพสต์ไว้ ถ้าเกิดมีคนเขาเห็นโพสต์ของเราเห็นต้นไม้ของเราที่เราถ่ายไว้เนี่ย ถ้าเขาสนใจเดี๋ยวเขาก็จะ คอมเมนต์เองว่าเขารับไม่รับหรือว่าเขาอาจจะทัก inbox มาหาเรานะครับ หรือว่าผ่านไปแล้วไม่มีคนซื้อเลยก็ได้ ก็ไม่รู้ ต้นไม้ก็ยัง ออมชมพูก็ยัง ยังยังไม่มีคนซื้อนะครับ <laughs> ออมชมพูที่เราโพสต์ขายไปเมื่อ เมื่อก่อนหน้านี้สัก ครึ่งชั่วโมง นะครับก็ยังไม่มีคนซื้อนะครับ ก็อยู่กับต้นไม้แบบนี้แหละครับผม ก็ดูต้นนั้นและต้นนี้เดินเช็คต้นนั้นต้นนี้ไปเรื่อยนะครับส่วนโพสต์ขายต้นไม้ก็โพสต์ไว้ ปกติก็ขายไม่ได้ทุกรอบที่เราโพสต์หรอกแต่บางครั้งก็ขายได้บางครั้งก็ขายไม่ได้ โอเคนะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับ <laughs> มีข่าวดีก็คือ มี inbox เข้ามาแล้ว ก็ inbox เข้ามาถามว่า ต้นนี้ยังอยู่ไหมนะครับต้นที่เราโพสต์ขายไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับสัก หนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ผมก็ได้ส่งรูปส่งอ่าส่งไฟล์รูปแล้วก็ไฟล์วิดีโอให้ดูนะครับไฟล์วิดีโอที่ถ่ายไว้แบบ แบบครบส่วนนะครับให้ดูแล้ว นะต่อมีการต่อราคานิดนึงว่าลดราคาได้ไหมนะครับ เพื่อรักษาน้ำใจลูกค้าเราก็ ลดให้นะครับ ทีนี้ลูกค้าก็ตอบกลับมาแล้วแหละว่าโอเครับนะครับ ผมก็แจ้งบัญชีธนาคารไปนะครับก็รอบจะส่งก็จะเป็นจะส่งพรุ่งนี้นะครับคือจะส่งในวันถัดไปตอนนี้ลูกค้าก็โอนเงินมาแล้วด้วยแจ้งที่อยู่จัดส่งแล้วโอนเงินแล้วนะครับเดี๋ยว เรา เดี๋ยวผมเอาไปซื้อตะกร้า แล้วก็มาเตรียมแพ็คนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก ไปซื้อตะกร้าครับ ตะกร้าตัวนี้ไว้เอาแพ็คของ จะใช้แพ็คต้นไม้ส่งนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูต้นไม้ครับ เอาตะกร้ามาเช็คกับต้นไม้ดู นี่ครับ ที่โพสต์ขายไป ช่วงช่วงเช้านะครับไม่เช้ามากก็ช่วงสายๆนะฮะ ช่วงสายๆแล้วก็ พอดีมีคนซื้อนะครับ <laughs> มี มีลูกค้ารับแล้วนะครับมีลูกค้ารับแล้ว ขายได้ครับต้นนี้ เราก็เลยเตรียมมาเช็คดูครับว่า ใส่ได้พอดีไหมนะ ก็ ก็จะไซส์นี้พอดีกับ พอดีกับตะกร้าเลยนะครับก็เดี๋ยว จะใช้อ่ะ กระดาษแข็งปิดด้านบนแล้วก็เดี๋ยวก็จะล็อกกระถาง ออมชมพูต้นนี้ เราจะส่งไปที่นครสวรรค์นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะรดน้ำไว้แบบ จะรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็จะพักให้สะเด็ดน้ำ นะครับ เพราะว่าช่วงจัดส่งก็จะ สองถึงสาม วันเนาะนะครับเรายังจะไม่ไม่แพ็ควันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ยังให้น้องได้แบบ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของของที่นี่ อีกหนึ่งคืนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วน้องก็ต้องจากที่นี่ไปแล้วนะครับ ก็น้องจะต้องไปอยู่นครสวรรค์แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับมาแพ็คส่งกันครับ ขายได้แล้วดีใจมาก เย้ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผมวันนี้ก็ นี่เลยนะครับ จะมาแพ็ค ออมชมพูส่งนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็คือห่อกระถางเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตะกร้ากันนะครับ ก็มาเช็คความแน่นกันนะครับ ตอนนี้ล็อกกระถางกับตะกร้าแล้วครับ นี่นะก็ล็อกกระถางกับตะกร้าเรียบร้อยนะครับนี่ เช็คแล้วนะครับแน่นดีนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกด้วย cable tie นะครับต่อด้วยการล็อกกระดาษอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ฮะโอ้โห save ไปเป็นแบบ double ไปเลยนะครับ เราต้อง save ให้อย่างดีนะครับ ถึงต้นไม้จะราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่การแพ็คของเราก็ จะน้อยหน้าไม่ได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ ก็สามารถเอาอยู่แล้วครับ เอาอยู่ทุกจุดละแล้วก็ปิดฝาครับผม นี่ก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผูกเชือกสำหรับถืออย่างนี้นะครับ ติดป้ายเรียบร้อยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมส่งมากครับไปนครสวรรค์ครับไปเลยครับ